นี่คือการช่วงชิงการออกอาวุธเล่นวงในสุดท้ายแพ้ใน สนับสนุนโดยรักน้ำเพราะน้ำคือชีวิตน้ำดื่มไทยน้ำดื่มรีเจนซี่ ช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทยเจ็ดสีแหม่ยิ้มสวยจริงๆครับนี่เมื่อแปดปีที่แล้วครับแหม่มคนนี้มาดูมวยไทยเจ็ดสีช่อง เจ็ด HD คู่เอกของรายการครับหยกวิทยาเพชรสี่หมื่นกางเกงสีแดงเนี่ยแม่ปัจจุบันยังชกอยู่ครับใช้ชื่อว่าหยกพรัญชัยนักชกที่ถนัดวงในเป็นอาชีพเลยครับเข่าแดนใต้จากจังหวัดนครศรีธรรมราชวันนั้นพบกับแม่กระดูกมวยชิ้นใหญ่เลยครับฉลามทองยอดอัศวินทรานสปอร์ตนักชกจากบุรีรัมย์ฝ่ายหนึ่งเป็นมวยปั้มมวยเข่าในครับกางเกงสีแดงสูงยาวเข่าดีขนาดนี้นี่แหละครับแม่ฉลามทองแกเป็นมวยบูมวยเดินมวยท่าทรหดไฟเตอร์เตะขวาต่อยหมัดนี่แม่เป็นอาชีพเลยครับฝ่ายหนึ่งมีอาวุธเข่าวงในอีกฝ่ายหนึ่งนี่เป็นมวยไฟเตอร์เดินทะลุทะลวงเดินก็มาแล้วครับจะจับของในอ้าวยกวิยกยกวิทยาจะจับในครับแต่ว่านี่ฉลามทองแกดักต่อยก่อนอ้าวถ้าถึงเวลาในแล้วดูสิครับว่าโอ้หยกวิทยาหรือว่าหยกพรัญชัยในปัจจุบันนี้ครับแม่แกจับนี่แหละครับจับแล้วก็ตีเลยจับแล้วก็ตีเลยขณะที่ฉลามทองพยายามที่จะฝ่าดง ฝ่าดงเข่าเข้าไปครับจับเอาจับจับได้ไงดันดันดันแล้วก็เสียบคืนเหมือนกันอ้าวถ้าเล่นเข่าก็ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบแต่ว่าโอ้โหจังหวะหักเหลี่ยมนี่หยกหยกวิทยาครับแม่แกแกได้ความหนาความใหญ่กว่าปรำตีปรำตีหมูดูดิครับวันนั้นอาจารย์เชิดชัยชานนท์ศรีชรัตน์เป็นกรรมการครับบนเวทีเมื่อแปดปีที่แล้วเดินเข้ามาเสียบขวางเด็บเข้าไปเอาคืนโอ้โหความแหลมความคมความหนักๆครับของเข่าวงในแม่วางแข้งแม่หนึ่งดอกครับอ่ะมาดูช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทยเจ็ดสี จังหวะนี้ครับเตะซ้ายหน้าโดนหมัดสวนเต็มหน้าเหมือนกันถีบสกัดเอาไว้ต่อยลำตัวโดนอีกสองปักอ้าวขวางแล้วก็เสียบโอ้โหเข่าลอยลูกสักครู่โดนต่อยเข้าลำตัวเสียบคืนโอ้ยลูกนี้ครับแม่เข่าแหลมแหลมไม่ต้องคล้องเลยครับเสียบ สามยกผ่าน ก็เบียดกันพอสมควรแล้วครับมาถึงยกที่สี่ยกที่ห้าดูมวยจังหวะฝีมือกับมวยเข่านี่ครับยืนแม่ยืนแบบประชิดแล้วก็แทงเข่าเลยครับเดินเข้าไปหาหยกวิทยาขณะที่ฉลามทองก็ไม่ถอยเหมือนกันเดินล่วงลำตัวเลยครับมีหมัดดีต้องใช้หมัดตบหมัดแล้วก็เดินเข้าไปแต่ว่าโอ้โหกว่าจะเข้าไปถึงตัวนี่โดนทั้งแข้งทั้งโอ้โดนแทงเข่าสวนต่อยลำตัวแล้วครับแม่จะกะว่าจะต่อยลำตัวแล้วก็ขึ้นบนต่อยบนลงล่างอ่าขวางขวางโดนเหน็บเข้าไปอีกทีหนึ่งเดินลุยแล้วครับแม่จังหวะหาจังหวะอย่างเดียวครับคือต่อยไปที่ใบหน้า กะเอาล่วงเลยครับมีศอกเสริมด้วยฉลามทองเดินเข้ามาโดนหยกวิทยาหรือว่าหยกพรัญชัยนั้นสวนโอ้โดนเหมือนกันครับอ้าวหลุดหลุดก็โดนเตะครับที่หลังดังปักเลยครับสาวหมัดแม่นๆอย่างนี้แม่น่าจะเป็นตั้งแต่ยกหนึ่งยกสองมาลุยมายกสี่ยกห้าโอ้โหโดนแทงเข่าด้วยครับโอ้จะทันหรือไม่ทันไม่รู้นะครับหมดยกเลยโอ้โหนี่แหละครับมวยสนุกอย่างนี้ต่างฝ่ายต่างมั่นใจสุดท้ายแล้วครับชูมือให้หยกวิทยาหรือหยกพรัญชัยในปัจจุบันครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนเมื่อแปดปีที่แล้วมาดูช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทยเจ็ดสีครับ นี่แหละครับโอ้ยเหน็บลูกนี้แม่ชายโครงแทบหลุดเหมือนกันต่อยลำตัวแล้วก็ฮุกซ้ายโอ้โหเข้าพุงเลยหมัดเลยครับกะว่าหมัดเอาให้ล่วงโดนเหน็บเข้าไปวันนี้เวลาหมดหมดเวลาพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ